สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นครับ เจอกันนี่แล้วครับหนุ่มบ้านโนนครับผม วันนี้พามาดูน้าชัยเซียนปลานิลครับ วันนี้มีคู่แข่งครับนี่พี่ลอยครับ
มามา
ฝั่งนี้น้าเปครับ รวมกับผมอีกคนนึงก็เป็นสี่คนครับวันนี้ ลงมาทีหลังเขาครับ ผมจะให้ดูผลงานครับ
นี่
อ้าวมาอีกแล้ว นี่ครับผลงานน้าชัย มาปุ๊บกินปั๊บ
อืม
<laughs> อืม
นี่นี่นี่
นี่ครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับของน้าชัย
นี่นี่
อืมความหมานยังเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆ น้ำขึ้นครับ ดูครับเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศ น้ำขึ้นสูงครับ น้าเป้ได้จักตัวละ
มารถสี่สิบโดด
ฮะ
ปันเนี่ย ยันแจ้งกับบ่หมดหรอกมา
<laughs> อย่าเจ๊งกับบ่เมื่อเลย บัวซื้อตลาดขือขือกว่าวะ
กระยางอันผัวกับเมียทะเลาะกัน
อืม
มึงมานั่งอย่างนี้มึงกินข้าวแล้วเต้วเต้
อืม
มึงเอาเงินซื้อเงี้ยไปซื้อปลาฮั่นเต้ แต่เวลาไปซักผ้าล้างถ้วยอยู่บ้านว่าปะติ
<laughs>
อืม
บอกขวาให้ผัวไปซักผ้าอยู่ดีกว่า
อืม
เออ ไว้ว่าไปนั่งอยู่กัน
บ่คงกินพงอะไรน้ำปาก ยกรถเขนะว่า
พริกพงละลายน้ำปลา
<laughs>
ลวกดอกเขดิ
อย่าว่ากัน
<laughs>
ปลาเต็มสายอยู่นี่
อืมปลาเต็มซ่าอยู่เอ้า
อืม
น้อยใจแล้วเอ
<laughs>
ป่าบอกกินเมียน้อยใจแล้ว
อืมฟองมาแล้วเนาะ ไผ่ป่ามาแล้วเนาะ
เออปลาใหญ่ขึ้นจังก่อน ขึ้นหุ่นขึ้นนี่ก่อน แต่ก่อนเงียบกิรีเดี๋ยวนี้น้ำมาขึ้นแหงแท้
เงียบเสร็จแล้วของน้าเป้อะ <laughs> เอ้ยเอางัดอีกแล้วมั้งเนี่ย
ติดบ่
โอ้ย
เนี่ย
<laughs> เป็นไดเป็นจังได
อืม
อืมมาอีกแล้วหนึ่ง
เอาไว้ก่อน
มาใช้ไม่เลยครับหนึ่ง เอาแม่เบ็ดเลี้ยงกันอยู่ซ่านที่อันกินของ พานไซคนเดียวอะ <laughs> ยึกยักยึกยักตอดแล้วของไอ้ลอยอะ
อืม
กำลังตอดกำลังตอด
เพราะมันว่ามันหลบพัดใส่นะมัน
<laughs>
โอเค
เอาละว่าเอาละว่าของไอ้ลอยฮึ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  ฮึ ติดละไว้ลอยเฮ้อเอาแล้ว
อึด อึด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 
นี่ มาแล้วของไอ้ลอยเอ้ย
ว้าว
เนี่ย ดูผลงานหน่อย
เนี่
นี่ครับ
ย
ของพี่ลอยโอ้โหนี่นี่เจ้าของเบ็ด
โอ้ อืม
<laughs>
อืม
บ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้
มันขารุ่นมันขารุ่น
อืม
นี่
นี่ครับเพื่อนๆเหลืออีกหนึ่งคนครับนู่นครับ ไงอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> นี่ครับเบ็ดของผมเดี๋ยวผมก็จะลงเหมือนกันครับ แต่ของผมใส่ลูกทุ่นด้วยครับนี่ ใส่ทุ่นด้วย ไปครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน เผื่อจะหมานกับเขา
อืม
เพื่อนๆดู เมื่อกี้ผม
เงียบหมดแล้วว่า
กำลังจะใส่ของผมเลย เงียเบิดแล้วว่าก่อนเสร็จสอง
อืม
<laughs> ของน้าชัยครับน้าชัยเดบินอืม แม่
ฉันว่า
อืมไซส์กำลังดี เงียเบิดแล้วว่าก่อน
<laughs>
<laughs>
อืม
โอ้เบ็ดของผมยังไม่ทันลงน้ำเลยครับมาสองอีกแล้ว <laughs> โอ้ โหใสสวยใสสวย
สองสอง
อืม ยกทองซองทีสี่ตัวแล้วเอาบัดเนี้ย นี่เราดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับนี่ครับ เงียบปิด <laughs> นี่กำลังใส่เงียเลย
เบิ้งเบิ้ง
มาแล้วนี่
เนี่ยอีแตกออกแล้ว
ไม่
ปัดมาอีกเนี่ยเนี่ยแล้ว
อืม อืม อืม
วะฝั่งใส่ตอนยิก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 มาเลยแล้ว นี่ครับเพื่อนๆเบ็ด เบ็ดหลังเดียวครับ ไปลุย ข้างในเป็นไส้เดือน
ปากทบไส้เดือนเลย
นี่ข้างในเป็นไส้เดือน
เต๋พี่
มานี่จะมาหมดขึ้นหัวห้า
มาทั้งพี่
เด้งคือมัน
มาทางนี้มามาย้อน
มาทั้งพี่
ยายยายขึ้นบนทางนี้
เออ เออ เออ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ตาเปเบ็ดคมมาทางนี้ อย่างนี้เบ็ดคม เอาเบ็ดคมมาทางนี้
เดี๋ยว
เจอเบ็ดคมๆนะ
บ่คือวะนั่งดูนั่งดูดีกว่าครับ <laughs> บ่คือบ่คือ คงจะใส่จะดึงอยู่แล้วนะ เออยึกยักยึกยัก ดูว่าใครจะกินกันเนี่ย
จะลอยกระทอด
ดึงบ่ทันเด้เมื่อกี้
อืม
ดึงจนเบ็ดโกงอะ
อืมมาคม
อ่าฝั่งขวามือเป็นไงบ้างครับ
เอาหมอนมา
<laughs> นิ่งโจโล
โอ้ย
ได้น้ำไม่ห้าว
เอ
โห
แต่ก่อนถึงยักษ์คีรี
อไปอยู่ไสวะ
ก่อนโดนน้ำเลย
แต่ก่อนยักษ์คีรีก่อนนะน้ำเห็ดน้อย
บ่แม่นมันเก็บสิบโลบ่ตัวนั้นน่ะ
วะก็ไล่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 
มันก็เรียกไล่ตัวอยู่หนาสว่าอยู่เนี่ยเข้มขึ้นนะ
เออ
อืม
ปกติน้ำขึ้นเดี๋ยวว่าแต่บ่บ่ดินเหง โซพาวเลยเนาะเห็นน้ำมาขึ้นสูงฮะ แต่ก่อนยานเนี่ยเนาะ
อืมไงเงี้ยเบิดเลย
เออ ยาเบิดยาเบิด
ดึงใกล้ๆฟัง
อืมมันเป็นยังไง
เยอะเยอะเบิดอ่ะ
ไม่ได้เอาอาหารลู่เลือดให้กินมันอย่างบ่ ใส่อาหารเลือดลู่เปลี่ยนนะ
<laughs> ทางของสดของหวานของขาวสิ
โอ้โหครบอนูเลย
<laughs> อู้นะขึ้นอยู่นู่นอีก
แน่ แน่
สวย
เนาะ คือเศร้ากินล่ะ
กินแล้วก็
ใจเย็นใจเย็น
อืม
สงสัยปลาใหญ่เข้ามา
นี่บอมนตอดอยู่นะ
พอเข้ามาแล้วมั้ง นี่เด็ด อันนี้
อืม
นิ่งๆเงียบๆระวังจะปลาบึกมาเบะตึกไปอะ
นี่อันนี้เปลี่ยนมาใส่ทุนนี่ดูดู
ตะเปรีบไปซื้อเบ็ดแล้ว มาดึงปลาใหญ่
โว้ยยังมากิน
นาเป๋จะคำแล้วนะเอาจากตัวเลยไหม <laughs> จะคำแล้วนะ อืม มันตัวโทนี่กวยนี่บุญเนี่ย
จะลากที่ลากของที่ย่าเนอะ
ก็ใส่ ใส่ปอมมันสิเลย
อืมอืมอืม ดึงไหมดึงไหม บอกให้ปลาดึงนะนาเป้อย่าฟาวดึงนะ <laughs> เงียบปิด เงียบเบิดแล้ววะ <laughs> คันปลาดึงไปไกลเมื่อกี้เนี่ยหน้าล็อกเอ้ยหน้ากระบอกปิดอะ
นะนั่นมันสิ
ทำไวครับ ไปหน้าหนาวเลยเนาะ
อืม ไกลหนาวแล้ว
ทำไว เอาไปเอาไปใส่ห่วง
หืมหืม
อืม
เอาแล้วอยู่แล้วสองนี่ <laughs> รอมาดน
ได้สองได้สอง
เออ
<laughs> รอมาดนแล้ว
โอ้ จิ๊ดจิ้วจิ๊ดจิ้ว
<laughs>
อืมอืม
ตรงไหน
อืมกว่าจะได้ครับทุกคน <laughs> กว่าจะได้ อันนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน มาดูผลงานครับ ดูผลงาน นี่ครับปลานิลไซส์กำลังทอด ไซส์สวยๆ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ